แล้วบังเอิญว่ามาเจอกันตรงนี้พอดีไม่ใช่อย่างนั้นนะ จริงๆความขัดแย้งในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับมันเกิดมาจากเหตุปัจจัยหลักก็คือว่าการจัดโครงสร้าง การบริการด้านสุขภาพให้กับประชาชนในกระทรวงใหม่นะครับมันเกิดขึ้นในนู่นนะครับยุครัฐบาลนายกทักษิณนู่นแหละ พอจัดโครงสร้างกันใหม่เนี่ยมันทำให้เม็ดเงินตัวงบประมาณที่จะมาใช้ในการดูแลหลักประกันสุขภาพของประชาชนเนี่ยนะฮะแทนที่มันจะอยู่ในการกำกับดูแลของปลัดกระทรวงของบรรดาอธิบดีเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันก็ไหลไปอยู่อีกซีกหนึ่งนะครับก็คือหน่วยงานที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือทั้งหลายนะครับในที่นี้ที่มีบทบาทหลักก็คือสปสชนั่นนะครับ ทีนี้พอเป็นอย่างนั้นเนี่ย คนที่มาเป็นฝ่ายบริหารนะครับก็คือมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะมาจากฝ่ายการเมืองเนี่ยนะฮะกก็จะดูทั้งสองสองสองด้าน นะคือทางด้านฝั่งปลัดฝั่งอธิบดีเนี่ยรัฐมนตรีก็กำกับดูแลอยู่แล้วส่วนหน่วยงานขึ้นต้นด้วยสอเสือทั้งหลายเนี่ยรัฐมนตรีเขาก็มีอีกท่อหนึ่งที่จะไปแตะได้ไปกำกับดูแลหรือผลักดันนโยบายได้ แต่ว่าสองท่อนี้คือท่อของฝ่ายปลัดหรือฝ่ายข้าราชการกับฝ่ายหน่วยงานที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือเนี่ยนะฮะมัน มันเชื่อมไม่ถึงกัน นะครับถ้าพูดกันง่ายๆก็คือฝ่ายราชการนะครับคือฝ่ายจริงๆฝ่ายตระกูลสอนั่นก็ราชการนี่แหละฮะเอาว่าเป็นฝ่ายทางปลัดกระทรวงเหล่านี้ ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองสูญเสียสถานะไปหรือเปล่าอันนี้พูดในสายตาคนนอกแบบผมเนี่ยนะฮะ ในขณะที่ฝ่ายหน่วยงานที่เขาตั้งขึ้นมาแล้วเขาดูแลงบประมาณมาหลายปีแล้วเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาทำได้ดีแล้วก็ควรจะทำอย่างนี้เพื่อประโยชน์กับประชาชนต่อไป นะฝ่ายปลัดก็บอกว่าให้เขาดูเนี่ยมันน่าจะเกิดประโยชน์กว่า เอาละ เราๆนี้แหละครับที่เป็นเหตุแหลมคม ในการทำให้ทั้งปลัดทั้งรัฐมนตรีที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเข้าใจตรงกันนะไม่ได้ แล้วก็นอกจากเข้าใจตรงกันนะไม่ได้แล้วนี่นะครับยังทำงานด้วยกันไม่ได้ด้วยนะครับ รัฐบาลจะผลักดันนโยบายอะไรในทางสาธารณสุขเนี่ยก็ไปเจอกับปลัดปลัดก็มึนใส่รัฐมนตรี นี่มี คนเอาข้อความมาโพสต์นะครับว่ามีตัวแทนแพทย์ชนบทคนหนึ่งเนี่ยแกเขียนบทความ ลงสื่อเนี่ยนะฮะ เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ว่านายแพทย์รัชตะเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับ เดินทางไปตรวจราชการต่างจังหวัดไปที่ไหนก็ตามกี่ครั้งก็แล้วแต่เนี่ยไม่เคยมีแม้เงาของปลัดกระทรวงไปด้วยสักครั้งเดียวนะครับ และท่านคิดดูก็แล้วกันฮะ ว่าขนาดไปตรวจราชการนี่ยังเดินคู่กันไปไม่ได้อะปลัดกับรัฐมนตรีเนี่ยเรื่องอื่นที่มากกว่านั้นใหญ่กว่านั้นเนี่ยไม่มีทาง พลเอกประยุทธ์ก็เลยตัดสินใจผ่าทางตันนะครับหยิบเอาปลัดณรงค์ ไปช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรี แต่คำว่าผ่าทางตันเนี่ย บางทีความหมายของมันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผ่าเสร็จปั๊บโล่งเลยนะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยผ่าแล้วมันเจอทางตันกว่าครับ ก็คือบรรดา กองเชียร์นะครับหรือว่าผู้เห็นด้วยกับแนวทางของแต่ละฝ่ายนี่ ก็แสดงออก ฝ่ายปลัดเนี่ยก็มีบรรดาโรงพยาบาลต่างๆในกระทรวงสาธารณสุขนั่นนะครับหลายจังหวัดแหละ ออกมาขึ้นป้ายบ้างแต่งชุดดำบ้าง ฝ่ายรัฐมนตรีก็มีชมรมแพทย์ชนบทอย่างนี้เป็นต้น นั่นก็แสดงท่าทีชัด ฝ่ายเจ้าหน้าที่ทหารล่ะครับทีเนี้ย ก็พยายามจะห้ามทัพพยายามจะควบคุมสถานการณ์ โรงพยาบาลไหนขึ้นป้ายทหารก็ไปขอให้เอาลง แล้วก็โรงพยาบาลไหนแต่งชุดดำทหารก็พยายามจะไปอธิบายความนะฮะแต่ว่าผู้บริหารโรงพยาบาลส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าเอาเอาป้ายลงเนี่ยเอาได้ แต่แต่งชุดดำเนี่ยไม่เลิกหรอกเพราะว่านี่มันเป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลแต่งชุดดำแล้วก็ยังทำงานยังรับใช้ประชาชนเนี่ยจะมีปัญหาอะไรไหมเนี่ยเราๆเนี่ยครับที่เกิดขึ้นอยู่ คุยกันไปคุยกันมาจนล่าสุดเมื่อวานนี้ฝ่ายเจ้าหน้าที่ทหารก็เชิญหมอที่สุรินทร์เนี่ยนะครับ เข้าพบสามคนแล้ว ปรากฏว่าหมอเขาบอกติดคนไข้ทหารก็เลยมาพบถึงโรงพยาบาล ผมเล่าค่อนข้างละเอียดเพื่อจะให้ท่านผู้ชมนึกภาพว่า เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับถ้ามันเกิดขึ้นในช่วงรัฐบาลที่แล้วเนี่ยอู้หู มันจะอื้ออึงโกลาหลมากนะครับเนื่องจากว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ยปลัดณรงค์เนี่ยเป็นหัวขบวนที่ชวนคนในกระทรวงสาธารณสุขจำนวนหนึ่งผมขีดเส้นใต้คำว่าจำนวนหนึ่งนะครับไม่ได้เหมารวมทั้งกระทรวง แต่คนที่ปลัดณรงค์เชิญชวนมาเนี่ยก็มาแสดงออกในเชิง ต่อต้านหรือเห็นต่างกับรัฐบาลมีการขึ้นป้ายอย่างนี้ทั่วเหมือนกันนะครับ แล้วตอนนั้นก็มีเสียงทักท้วงบอกให้เอาป้ายลงเถอะมันดูไม่ดียังไงข้าราชการก็ยังต้องมีวินัยในการปฏิบัติตามนโยบายของฝ่ายบริหาร แต่ว่าท่าทีตอนนั้นเนี่ยนะครับฝ่ายที่ขึ้นป้ายเนี่ยยืนกรานนะครับยังไงก็ไม่ยอมยังไงก็ต้องขึ้นเพราะว่านี่มันเป็นเสรีภาพเป็นการแสดงออกเป็นการปกป้องประเทศว่ากันไปนะฮะ แต่เที่ยวนี้พอทหารไปปั๊บก็เอาลงเรียบครับ แล้วถ้ารัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยนะฮะเชิญบรรดาคณะของ ปลัดณรงค์ เข้าพบแบบทหารเชิญเนี่ยนะฮะโอ้โหผมว่าเสียงนกหวีดนี่ดังกันแสบแก้วหูแหละครับ แต่นี่ก็เงียบนะครับไม่มีอะไรก็เข้าพบก็เข้าพบคุยกันก็เรียบร้อย ลักษณะก็ถ้อยทีถ้อยอาศัย มันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วนะครับสังคมไทยเนี่ยก็คือว่า อะไรก็ตามเนี่ย คนบางกลุ่มเนี่ย ไปเอาความรู้สึกนึกคิดทางการเมืองเนี่ยมันมีอิทธิพล เหนือหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยครับ คือถ้าว่าเป็นคนละพวกกันทางการเมืองแล้วก็ เป็นว่าคุยกันไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้เรื่องซะทั้งนั้นนะครับ เรื่องเหตุเรื่องผลเรื่องหลักเรื่องการเนี่ยสำหรับคนจำนวนหนึ่งถือเป็นเรื่องรองด้วยซ้ำไปนะฮะ ถ้าคนละสีคนละฝ่ายแล้วก็ เป็นว่าได้เรื่อง อย่างนี้ครับ เอาพูดไปทำไมมีฮะผมเลี้ยวไปอีกเรื่องหนึ่งหน่อย มีเรื่องที่เขาบอกว่าสุภาพสตรีไฮโซ นะครับที่ว่ามีความไม่สบายใจกับสุภาพสตรีคนหนึ่งนะครับเรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ยนะฮะ ทำกันไปทำกันมาเนี่ยแกไม่พอใจการรายงานข่าวของคุณสรยุทธสุทัศนจินดานะครับแกโพสต์ข้อความว่าสรยุทธสุทัศนจินดาเฉยๆอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ถ้าว่าเป็นเรื่องของ ส่วนตัวส่วนบุคคล ใครไม่สบายใจกับใครใครไปเป็นมือที่สามมือที่สี่กันหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมไม่ยุ่งนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปวอแวกับประเด็นเหล่านั้น แต่ปรากฏว่าสุภาพสตรีท่านที่ว่าเนี่ย บอกว่าสรยุทธ์คุณเป็นเสื้อแดงใช่ไหม แล้วผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็เป็นเสื้อแดงใช่ไหมคุณเป็นพวกเสื้อแดงคุณก็เลยไม่มารายงานข่าวโอ้โหไปนู่นนะครับ นี่อาการนี่ ผมหมายถึงอาการของสังคมนะครับไม่ใช่อาการของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ต้องให้ชัดอีกนะครับ ว่าไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวเลยแต่ว่าผมพยายามยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นว่า บางทีไอ้ความเป็นฝักฝ่ายทางการเมืองเนี่ย มันมาถึงจุดที่คนเนี่ย มันมันจะคุยกันไม่รู้เรื่องจริงๆเลยหรือเปล่า แล้วถ้าหากว่าใครที่มีความรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกันทางการเมืองเนี่ย นะฮะ คนกลุ่มนั้นเหล่านั้นเนี่ย ก็จะกลายเป็นกลุ่มคนที่เออ ยังไงกันก็ได้ ยังไงก็เข้าใจ ยังไงก็ยอมกันได้กล้อมแกล้มกันได้ขนาดนั้นเลยหรือไม่ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจและเป็นสิ่งที่น่าค้นค้นคว้าหาคำตอบอย่างยิ่งนะครับสำหรับสังคมไทย กลับไปที่กระทรวงสาธารณสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือ พอมันมีเหตุอย่างนี้ปั๊บเนี่ย พลเอกประยุทธ์พอเอาตัวปลัดณรงค์มาช่วยราชการแล้วเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีการตั้งกรรมการ สอบ ทีแรกคนก็ตกใจนะครับว่าเฮ้ยถึงขนาดสอบวินัยกันเลยเหรอไม่ใช่ฮะเขาบอกว่าเป็นการสอบข้อเท็จจริง ว่ามันมีปัญหาอะไรกันนักหนาถึงคุยกันไม่รู้เรื่องถึงเข้าใจกันไม่ได้เข้าใจไม่ตรงกันนะนี่มันมีปัญหาอะไรนี่ประมาณนี้ ก็ไม่จบอีกครับ เพราะว่าพอสอบ ปลัดณรงค์เนี่ยกองเชียร์ปลัดณรงค์ก็โวยวาย บอกว่าสอบฝ่ายเดียวได้ยังไง ตั้งกรรมการสอบแบบนี้นี่ก็แสดงว่าปลัดณรงค์ผิดใช่ไหมถึงต้องเดินออกมาถึงต้องมีกรรมการมาสอบ ว่าแล้วเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีก็โชว์ความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างแหลมคม คือตั้งกรรมการสอบสปสชขึ้นมาอีกคณะหนึ่ง อสอบกันสนุกแล้วครับทีนี้ สอบทั้งสองข้างเลย คือสอบทั้งฝ่ายปลัดสอบทั้งฝ่ายรัฐมนตรี และผมก็ไม่รู้ว่าผลสอบจะออกมาเมื่อไหร่แล้วออกมายังไงแต่ถามผมว่าจบไหมครับผมเดิมพันว่าไม่จบอีก เพราะพอสอบปั๊บนี่เริ่มมีอีกแล้วนะครับว่าไอ้กรรมการที่ตั้งมาสอบเนี่ย เป็นพวกนั้นพวกนี้เอามาสอบกันได้ยังไงเป็นฝ่ายตรงข้ามเป็นฝ่ายเดียวกัน ดังนั้นพอสอบไปสอบไปผลสอบออกมาซัดกันอีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่าผลสอบมันลำเอียงผลสอบมันทำให้เกิดความเสียหายผลสอบมันจะทำให้เกิดความรู้สึกว่า เกิดประโยชน์ต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วก็ในที่สุดเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ จะไปจบยังไงเนี่ยผมสุดที่จะคาดเดา แต่ว่าผมพอคาดเดาได้ว่านะครับมันก็จะเดินเข้าสู่มิติทางการเมืองมากขึ้นมากขึ้น ทุกวัน คือตัวปลัดณรงค์เนี่ยนะครับแกก็ไม่ใช่นกไม่มีขนขนไม่มีพวกนะฮะแกมีนะครับ แกเป็นนกมีขนเลยเพราะว่าเป็นนกหวีดทองคำก็จะต้องมีขนมีพวก พอสมควร ในขณะที่นายแพทย์รัชตะแกก็เดินมาถึงตรงนี้แกก็ถอยไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ คือถ้าหากว่าพลเอกประยุทธ์จะตัดสินใจลงมีดผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง โดยการปรับคณะรัฐมนตรีเอาหมอรัชตะออกก็ใช่ว่าจะจบอีกนะครับ เพราะว่าหมอรัชตะแกก็พออย่างนั้นนี่ก็กลายเป็นว่าตัวรัฐมนตรีเนี่ยมีปัญหากับปลัดกระทรวงแล้วก็รัฐมนตรีอยู่ไม่ได้อย่างนี้บ้านเมืองมันจะอยู่กันยังไง ระบบโครงสร้างต่อไปเนี่ยมันจะทำให้รัฐมนตรีรัชตะที่เข้ามาเพื่อเสียสละทำงานให้กับบ้านเมืองแท้ๆต้องกลับออกไปอย่างบอบช้ำเป็นจำเลยของสังคม ไปนู่นนะครับ ผมพูดเรื่องนี้ยาวหน่อยก็เพราะว่า ให้ท่านเห็นเหมือนกันนะครับว่าในระหว่างที่ บรรดาฝ่ายพี่น้องคนเสื้อแดงนะครับหรือว่าแม้กระทั่งสถานีพีทีวี กำลังอยู่ในภาวะการที่คลื่นลมกำลังปรากฏอยู่ตรงหน้าเนี่ย ให้ท่านได้เข้าใจนะครับ ว่าในฝ่ายของบรรดาผู้มีอำนาจเนี่ยคลื่นลมเนี่ยมันไม่ได้ปรากฏอยู่ตรงหน้าครับมันปั่นป่วนอยู่ในตัวนะครับ และคนเลือดลมเดินไม่สะดวกเนี่ย เผลอหน้ามืดเอาง่ายๆนะครับเนี่ย แล้วไปจับแต่ละจุดไปจับแต่ละเส้นเนี่ยไม่มีเส้นไหนเลือดลมเดินสะดวกเลยนะครับ เอานี่ตั้งกรรมการสอบกันไปสอบกันมาที่กระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นยังไม่พอนะครับท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เช่นเดียวกันนะครับกลางที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็สั่งการให้มีการตั้งกรรมการสอบอีกครับ คราวนี้สอบอะไรสอบการดำเนินโครงการมูลภัณฑ์กันชนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โครงการมูลภัณฑ์กันชนที่ว่าเนี่ยนะครับก็สืบเนื่องมาจากว่าราคายางมันตกต่ำต่อเนื่องกันมาหลายเดือน พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางบอกว่าสามโลร้อยแบบนี้ไม่ไหว เดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับสามโลเนี่ยไม่ได้ร้อยแล้วด้วยซ้ำไป รัฐบาลก็มีนโยบายนะครับตั้งรัฐมนตรีช่วยเกษตรขึ้นมาอีกคนหนึ่งมาเสริมทีม แล้วก็เอา งบประมาณให้ หกพัน ล้านบาท ให้กระทรวงเกษตรเนี่ยไปซื้อยางจากเกษตรกรเนี่ยนะครับนำราคาในตลาดทีแรกก็ตั้งเป้าว่าจะให้ได้สัก หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม หลังจากนั้นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะฮะแกไม่รู้ไปคุยกับบรรดาเอกชนค้ายางยังไงนะครับไม่รู้ใครไปให้ข้อมูลคนพลเอกประวิตรจนเคลิ้มยังไงไม่ทราบ ออกมาแถลงเลยว่าแปดสิบบาทภายในหนึ่งเดือนเรื่องกล้วยกล้วย ปรากฏว่าขณะนี้เนี่ย ยางยังราคา สามสิบสี่สิบ อยู่เลยครับ และแปดสิบบาทภายในหนึ่งเดือนของพลเอกประวิตรเนี่ยก็หายไปกับสายลม ถ้าใครไปถามท่านเนี่ยท่านก็อาจจะบอกว่าไม่ได้พูดเรื่องยางฮะวันนั้นนะพูดเรื่องกล้วย ก็บอกอยู่แล้วว่าเรื่องกล้วยกล้วย ทีนี้ พอโครงการมันก็ขยับราคาไปไม่ได้ตามเป้า นี่อันหนึ่งแล้วนะฮะ ตลอดระยะเวลาของการดำเนินโครงการนี้เนี่ยเกษตรกรชาวสวนยางเขาโอดโอยมาตลอด เขาบอกว่ามันไม่ได้ตกถึงมือถึงพกถึงห่อของเกษตรกรตัวจริง เพราะคนที่เอายางไปขายเนี่ยนะครับมันเป็นนายทุนเป็นพ่อค้า ที่ไปรวบรวมยางมาจากชาวบ้านแล้วเอาขึ้นรถตู้ประทานโทษนะฮะเป็นรถพ่วงเป็นรถสิบล้อรถบรรทุกเนี่ยไปเข้าคิวรอขาย พูดปั๊บนึกภาพได้จบเลยครับไม่ต้องอธิบายเพิ่ม คือเกษตรกรชาวสวนยางที่ไหนแหละครับจะมีรถสิบล้อจะมีรถพ่วงบรรทุกยางไปขายนั่นน่ะ อย่างมากกว่ารถปิกอัพเอาแต่ไปขนาดนั้นเนี่ย มันสันนิษฐานอนุมานได้แล้วนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องพ่อค้านายทุน ตลอดมาชาวสวนยางเขาเรียกร้องให้ตรวจสอบ สองสาม ประเด็นหนึ่งไอ้คุณภาพยางที่เอามาขายเนี่ยมันได้คุณภาพจริงหรือเปล่านายทุนไปเวียนเอายางเก่ามาขายไหม สองเนี่ยนะครับมันมีเกษตรกรกี่รายกี่เปอร์เซ็นต์กันที่ได้ประโยชน์จริงๆมันเป็นนายทุน อย่างที่เขาพูดกันมา สามนายทุนที่มาเนี่ยไปเกี่ยวข้องอะไรกับผู้มีอำนาจหรือผู้เกี่ยวข้องในการบริหารโครงการหรือไม่ทำไมถึงค้าขายกันอยู่ได้ หกพัน ล้านก็แล้วอีก หกพัน ล้านก็แล้ว ก็ยังไม่มีการปรับแก้อะไร นี่ สองสาม ประเด็นนี้ครับที่ชาวสวนยางเขากัง